มันจะมีหลาย ๆ จุดค่ะ หลาย ๆ เรื่อง หลาย ๆ ประเด็นที่พรนึกได้เนาะ แล้วก็ประเด็นต่อไปนี้เนาะที่พรจะเอามาแชร์กับทุกคนนะคะ ที่มันอาจจะต้องการที่เรา move on ได้เนี่ยแสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนาะ แต่ก็เอ่อการที่ทุกคนที่ต้องการจะ move on จากวงกลมนะคะ ก็แสดงว่า เอ้ย ก็คือพร้อมแล้วแหละ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่ามันจะเป็นวิดีโอที่เหมาะกับคนที่พร้อมที่จะแบบ เอ้ย ก้าวเดินต่อไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการ move on หลายๆคนก็อาจจะแบบเคยได้ยินอะช่วงปีสองปีมานี้นะคะ ก็จะแบบดังๆเนาะ ก็คือแบบว่า move on เป็นวงกลมใดๆทั้งปวงนะคะ ก็สำหรับคนที่มาดูแวะมาดูวิดีโอนี้เพื่อแบบเอ้ย เออ ฟังเป็นแบบเป็นข้อมูลอะไรเงี้ย ก็จะโอเค แต่สำหรับคนที่ยัง move on ไม่ได้ หรือกำลัง move on เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็มาดูวิดีโอนี้พรขอเตือนก่อนนะ <laughs> ว่าก็คือพร้อมก่อนแล้วค่อยมาดูวิดีโอนี้ เพราะว่าถ้าดูวิดีโอนี้ทั้งๆที่ใจยังไม่พร้อมเนี่ย ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมาว่าเราทำไม บอกแล้วผู้ทำวิดีโอก็คือพรนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบต่อว่าใคร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าอ่าหัวใจของเราอะค่ะ มันยังถึงเวลาที่เราจะยังไม่พร้อมเนาะ เออ พรก็ยังไม่แบบไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่า เอ้ย ถ้าเราพร้อมแล้ว พรก็รู้สึกว่าอ่าสามารถฟังได้ค่ะ เพื่อว่าเป็นข้อมูลเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าพรไม่ได้แบบ เฮ้ย จะมาต่อว่า ไม่ได้แบบวิเศษมาจากไหนเหมือนกันค่ะ อ่ะ เราจะมาเริ่มเข้าเรื่องกันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาโฟกัสกันก่อนนะคะว่าการที่แบบ เฮ้ย การ move on เป็นวงกลมคืออะไร อันแรกคืออาการของการ move on วงกลมนะคะ ก็คือการวนกับเรื่องเดิมๆ ถูกไหม คือการวนกับเรื่องเดิมๆในที่นั้นค่ะ มันก็จะรวมแบบหลายๆอย่าง หลายๆสิ่งอย่าง อย่างเช่นว่าการไปสถานที่เดิมๆ การไปฟังเพลงเดิมๆ การไป อ่า ซึมซับบรรยากาศ การหยิบของที่เราเคยมีความทรงจำร่วมกัน การไปดูหนังที่เราเคยไปดูด้วยกัน คือถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่าเรากลับไปทำอะ แสดงว่าเราอะยังคำนึงถึงอดีตที่ผ่านมาอยู่นะคะ เพราะว่าการที่พูดว่ากลับไปแสดงว่ามันคือการย้อนถูกเปล่าคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือกำลังจะบอกว่าการที่เราจะกลับมาดูหนังเรื่องเดิม การที่เราจะมาดู เอ่อ ไปสถานที่เดิมๆที่เราเคยไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือมันจะต้องไม่มีคำว่ากลับไปที่เดิม ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เคยแบบอ่านๆมาเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบมีผิดตรงไหนก็มาเสริมเติมกันได้นะคะ ก็คือว่าเคยได้ยินมาค่ะว่า ความทรงจำของเราอะมันไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ เอาจริงๆแล้ว แต่ว่ามันเป็นความทรงจำที่เราไม่ได้หยิบใช้อะค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่หยิบใช้ น้องก็จะอยู่ในความทรงจำอยู่ห้องไหนไม่รู้ของความทรงจำอะ เออ แต่ถ้าเราได้หยิบใช้บ่อยๆ มันก็จะแบบ เออ มันก็จะไม่ลืมเนาะ เราก็จะไม่ลืมว่า เออ แบบเข้าอินเทอร์เน็ตยังไง search ข้อมูลยังไง เพราะเราแบบมีการหยิบใช้ทุกวันใช่ไหมคะ มันก็เหมือนการย้ำเตือน ฉะนั้นการที่เรา move on ได้ มันจะไม่ได้หมายความว่าเราลืมเขาไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต่อให้ทำยังไงมันก็ยังลืมไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ยังลืมไม่ได้อะค่ะ เพียงแต่ว่า เฮ้ย พอเราไม่หยิบใช้ ไอ้สิ่งนั้นมันก็ไม่ได้แบบรื้อฟื้น ไม่ได้ถูกหยิบกลับมา ฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แบบ เฮ้ย มันจะไม่ได้รับการใช้งาน มันก็จะแบบค่อยๆหายไป แต่ว่าน้องเขาจะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ เออ ในความทรงจำนะคะ ฉะนั้นก็คือมันก็จะแบบ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่คือหลักการของความทรงจำตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เคยไปทราบมา ดังนั้นถ้ามีผิดพลาดตรงไหนสามารถบอกเพิ่มเติมกันได้นะคะ อันแรกคือวนอยู่กับเรื่องเดิมๆถูกเปล่า อันที่สองคือแบบสิ่งของต่างๆมากระตุ้น แต่สิ่งของต่างๆที่มันมากระตุ้นกับอารมณ์ความรู้สึกของเราอะ มันก็แบ่งออกไปได้อีกสองอย่างเหมือนกัน นั่นคือการที่เราไปแสวงหาสิ่งนั้นเองหรือเปล่า หรือสิ่งนั้นเข้ามากระทบเจอเราโดยบังเอิญ เช่น เราตั้งใจเปิดเพลงเดิมๆที่เราเคยมีความทรงจำร่วมกันหรือเปล่านะคะ หรือเราเดินผ่านห้างแล้วห้างเปิดเพลงนี้ อ่ะ อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้เนาะ เพราะว่าหูเราปิดไม่ได้นะคะ ทีเนี้ยนี่เห็นเปล่าคะ อันแรกคือการที่เราวนอยู่กับเรื่องเดิม อันที่สองคือสิ่งที่มันแบบมากระทบใช่ไหมคะ อันที่สาม ซึ่งถือว่าเป็นข้อสำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวเราเอง การที่เราจะ move on ไปหาสิ่งใหม่ได้ มันเกิดจากตัวเราเองค่ะ ตัวเราเองจะต้องมีความเต็มใจ ความสมัครใจที่แท้จริง ที่เราจะออกจากวังวนความรู้สึกเดิมๆที่เราไม่อยากเจอ เพราะอันแรกต้องแยกอย่างนี้ค่ะ ต้องแจ้งตามตรง แล้วก็ด้วยความที่มีประสบการณ์เนาะ แล้วพรก็รู้สึกว่า เฮ้ย เด็กซิมอะ จีช้ำกะหล่ำปีเนาะ เออ เข้าใจเนาะ ตรงกันทุกคน <chuckles> ทีเนี้ยต้องยอมรับค่ะว่าข้อที่สามอะ หมายความว่าอะไร ก็อย่างพรในอดีตก็เคยเป็น เพราะว่า มันเกิดจากตัวเราค่ะ ข้อสามคือข้อสำคัญมากๆนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเกิดจากตัวเรา เพราะว่าเรื่องเดิมๆที่เราทำๆกับสิ่งที่มันกระตุ้นน่ะ เราอะเลือกที่เราอะจะเอาอารมณ์ของเราอะไปมีผลกับสิ่งเหล่านั้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเคยมีความทรงจำร่วมกันเราเคยแบบมีคุณค่ามีเวลามีเวลาที่ดีร่วมกันนู่นนี่นี่นู่นนะคะ ก็คือมันคือตัวเราเองเลยค่ะที่ว่าเราอะจะเลือกไปทำสิ่งนั้นไหมและก็ต้องยอมรับว่าบางโมเมนต์ถึงแม้ว่าปากอาจจะบอกว่าเออๆก็อยากแบบไปเจอสิ่งใหม่นะแต่ ก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่อยากออกจากความรู้สึกนี้ยังอยากจะอยู่ตรงนี้ยังไม่แบบหันไปไหนทั้งนี้ทั้งนั้นเพลงเศร้าไม่ได้ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นเพลงเศร้าหรือเพลงที่เรามีด้วยกันถ้ามันดึงให้อารมณ์เราหดหู่ลง พรเชื่อว่าทุกคนก็รู้เนาะว่าความรู้สึกที่มันแบบวนวังวนแบบนั้นน่ะมันเหมือนการการว่ายน้ำในอ่างนะคะ การพายเรือในอ่างไม่ใช่ว่ายน้ำในอ่างขอโทษด้วยค่ะ เอ่อมันก็เหมือนกับการพายเรือในอ่างนะคะ ฉะนั้นก็คือกำลังจะบอกว่า อยากจะแบบให้กำลังใจในการที่แบบเฮ้ยเธอถ้าแบบ เออเราเชื่อว่าทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าดูมาถึงตรงนี้พรเชื่อว่าเออก็แบบน่าจะพร้อมในการที่แบบจะก้าวต่อไปเนาะทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการ move on ของพรที่พรกำลังหมายถึงนะคะมันก็จะไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์อย่างเดียวแต่มันก็จะหมายถึงอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะปลดเปลื้องสิ่งนี้เราไม่อยากจะอยู่ในกลุ่มคนแถวนี้ <laughs> เราอยากจะแบบเฮ้ยเราอยากจะไปทำอันนั้นเราอยากจะไปทำอันนี้เราไม่อยากจะอยู่กับความจำเจเดิมๆที่มันไม่ได้ทำให้เราพัฒนาตัวเองเราก็ไปเลยนะคะแต่ว่าการไปเลยในที่นี้ก็คือการไปอย่างแบบมีสติเนาะเพราะว่าทุกอย่างยิ่งแบบว่าเวลาที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันยัง move on อยู่มันยังอยู่ในแบบขั้นที่มันแบบว่าเฮ้ยอารมณ์มันกำลังคุอารมณ์ความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังคุมันก็แบบเป็นไปได้แต่ทีนี้ก็คือ ค่อยๆค่ะแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับตัวเองเนาะเพราะว่าเราต้องใช้กับชีวิตกับตัวเองอยู่เสมอนะคะยิ่งถ้าเราแบบบั่นทอนความรู้สึกของเราโดยที่ สถานการณ์หรือว่าคนคนนั้นหรือว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงนั้นมันมันไม่ได้มีผลกับตัวเจ้าตัวเลยค่ะ เจ้าตัวคนที่รู้สึกว่า move on ไม่ได้แล้วยังอยู่ในวังวนยังอยู่ในวงกลมอันนั้น นั่นแหละค่ะคือคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง อย่างหนักที่สุดนะคะซึ่งก็นั่นแหละก็อยากจะให้แบบ move on ไปหาสิ่งอื่นนะคะที่ดีแล้วก็ ก็อย่างที่บอกที่ดีในที่นี้หมายถึงว่าที่ดีกว่าที่มันต้องมาวนกับความจำเจที่ มันไม่ได้จรรโลงใจอะค่ะ ฉะนั้นก็ลองไปหาสิ่งอื่นนะคะ ไม่ว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไง แล้วก็ ออกไปก่อน เออ ออกจากวงนี้ไปก่อน อาจจะมีว เอ่อ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมข้างนอกนะคะ ที่ไม่ใช่วงกลม หรือ หรือว่าอาจจะแบบ เฮ้ย มีทางแบบเดินอะไรให้แบบ ทางให้เดินเยอะแยะเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำอะไรที่แบบ เออ อยากแบ่งปันกันเนาะ ก็สามารถมาแบบแบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ ที่นำเวลามาแบ่งปันกัน บ๊ายบาย